ามนะคะ sign away แปลว่ายกเลิกออกไปนะคะ ต่อไปค่ะ sign to ก็คือส่งสัญญาณไปนะคะ ส่วน sign for แปลว่ารับรองค่ะ ขีดเส้นใต้ของรับรอง และคำสุดท้าย sign over แปลว่าเซ็นค่ะนะคะคำศัพท์ของเราในวันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์ phrasal verb ของคำว่า set นิดนึง เป็นน้ำจิ้มแล้วก็คำว่า sign นะคะ แล้วใน paragraph สุดท้ายนะคะ ก็เป็นคำศัพท์ที่แปลว่า หลงลืมไม่สนใจนะคะคำว่าลืมไม่สนใจก็มีคำว่า forget neglect นะคะ put out of your mind leave behind นะคะ แล้วก็ lose sight of พวกนี้นะคะ แปลว่าลืมไม่สนใจนะคะ น้องๆสามารถที่จะที่จะทบทวนคำศัพท์ได้อีกทีนะคะ จากชีตหน้าสุดท้ายนะคะ เป็น English Through a Song แต่ว่าจะทำยังไงให้จำคำศัพท์มากมายเหล่านี้ได้นะคะ เราไปท่องคำศัพท์พร้อมกันจะดีกว่าไหมคะ ไปชมกันเลยค่ะ เราจะท่องพร้อมกันกับเพลงที่พี่ฮ้วงกำลังจะเปิดนี้ Set out on เริ่มต้นกันเมื่อชิดใกล้ Break down คือ เริ่มต้นไป Kick off เธอรู้ดี Set about ยังมีใจ จดและจำคำนี้ไว้
ดวงใจฉันรักเธอ
Agree on sign off on Sign on เธอฉันได้รู้คง log on สุขสันต์เพียงแต่ฉัน sign off และหนีไป แต่ฉัน sign the car over เธอนั่นไง ส่งมอบให้ยอดชู เธอคงจะรู้ดี แต่จะจากกัน sign away ยกเลิกไปไม่เคยห่างและ sign to จะจืดจางก็ส่งสายจากหัวใจขอเพียงเธอจง sign for รับรองคำนี้ไป sign over เซ็นมอบงานแต่เธอโปรดรู้ Agree on sign off on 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 ยังไม่ลืม forget neglect อำลา ยังติดตา forget put out of your mind ไม่เคยกลับใจ leave behind ให้เธอท้อเพียงแต่ขอ forget remember sign off แต่จะจากกัน sign away ยกเลิกไปไม่เคยห่างและ sign to จะจืดจางก็ส่งสายจากหัวใจขอเพียงเธอจง sign for รับรองคำนี้ไป sign over เซ็นมอบงานแต่เธอโปรดรู้ Agree on sign off on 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 นะคะยังไม่จบค่ะน้องๆคะรู้สึกว่าอารมณ์มันค้างนะคะ agree on sign off on สัปดาห์นี้เครื่องไม่ค้างนะคะน้องๆคะโอ้เป็นพระคุณของพวกเรามากเลยนะคะ น้องๆคะสำหรับคำศัพท์เนี่ยนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกครั้งที่เจอคำว่า agree on ให้นึกถึง agree on sign off on เพราะว่ามันเหมือนกันนะคะ agree on แปลว่าเห็นด้วยนะคะ sign off on ก็คือเห็นด้วยเหมือนกันนะคะ ถ้าคุณแม่มาถามบอกว่า อ้าว เย็นนี้นะคะ บ้านเราจะไปทานข้าวนอกบ้านเห็นด้วยไหม agree on sign off on ทันทีเลยนะคะ แปลว่าอะไรคะ เห็นด้วยมาก ๆ เลยนะคะสำหรับคำศัพท์ค่ะ ทุก ๆ สัปดาห์นะคะ vocabulary through a song อยากรู้ไหมล่ะว่าอาทิตย์หน้าเป็นคำศัพท์คำว่าอะไร ถ้าอยากรู้นะคะ ทุกๆ วันอังคารหรือวันพุธนะคะ น้อง ๆ ไปเปิดเว็บไซต์เลยและดาวน์โหลดชีตล่วงหน้าก็จะทราบว่าในสัปดาห์นั้น เราจะท่องคำศัพท์คำว่าอะไรแล้วก็เพลงอะไรนะคะ ทุกๆ สัปดาห์เพลงจะไม่ซ้ำกันนะคะ ถ้าจะซ้ำจะบอกล่วงหน้านะจ๊ะนะคะสำหรับในช่วงต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียน Grammar and Structure นะคะ ในช่วงของ Amazing Grammar ซึ่ง Amazing ยังไงนั้นพลาดไม่ได้ เดี๋ยวสักครู่เดียวเรามาชมกันไปเบรกสักครู่เดียวค่ะ ช่วง Amazing Grammar เอาละค่ะน้องๆคะมาพบกันนะคะในช่วงสุดท้ายของการเรียนของเราในวันนี้นะคะ ในรายการสด Happy English ของเราณที่นี้นะคะ น้องๆขานะคะ เมื่อสักครู่เราก็ได้ท่องคำศัพท์ไปแล้วนะคะ ในช่วงของ English Through a Song นะคะได้พบศิลปินนะคะ จาก Academia Potosuo ไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้นะคะหันเข้ามาดูสาระเนื้อหากันอย่างคร่ำเคร่งคร่ำเคร่งกันนิดนึงนะคะ ในส่วนของ Grammar and Structure นะคะ ในช่วงของ Amazing Grammar นะคะ แล้วมาดูกันค่ะนะคะจากแบบฝึกหัดนะคะ เปิดที่หน้า เจ็ด เลยค่ะนะคะ เอ๊ะเขามีหนังสือด้วยหรอ ในรายการนี้เขามีแจกหรอ อย่าตกใจเขาไปดาวน์โหลดชีตกันมาเรียบร้อยแล้ว ดาวน์โหลดชีตจากไหนอะ ดับเบิลยู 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 ดอท แคมปัส ที วี online ดอท คอม น้องๆ ตอบแทนพี่ฮ้วงด้วยก็ดีนะคะ น้องๆ คะ เรียนแล้วมีคำถามทำยังไงอะเรียนแล้วมีคำถามนะคะ ก็เก็บคำถามของน้องเอาไว้ อย่าเก็บจนลืมนะคะ เพราะว่าในช่วงสุดท้ายของรายการนี้ค่ะ พิเศษสุดน้องๆ สามารถที่จะโทรเข้ามาโฟนอิน คุยกันสดๆ ในรายการนี้เลยนะคะสองสายแรกจะได้รับรางวัลนะคะ สายที่ หนึ่ง ได้รับ Fast Track สายที่ สอง ได้รับเสื้อทีมของเราเสื้อแคมปัสตัวนี้นะคะ นี่ นี่นะคะเสื้อแคมปัสของเรานะคะ แล้วสำหรับ เอส เอ็ม เอส นะคะ ส่งมาได้เรื่อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ฮ้วงจะตอบคำถามให้ เอส เอ็ม เอส นะคะจะจับฉลากออกมานะคะสองท่านท่านแรกก็จะได้รับ Fast Track ท่านที่ สอง ก็รับเสื้อทีมของเราไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเนื้อหา Grammar ของเราในวันนี้กันเถอะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในข้อที่ หนึ่ง นะคะ เราจะใช้คำเชื่อมอะไรดี relatively costly relatively costly costly แปลว่าแพง นะ relatively costly มันค่อนข้างแพง The diesel engine is highly efficient and needs servicing infrequently น้องๆจะเห็นได้ว่านะคะในข้อความแรกที่บอกว่า relatively costly มันค่อนข้างแพง แต่ข้อความที่ตามมาบอกว่า diesel engine นั้นมีประสิทธิภาพมาก แล้วมาเนี่ย need servicing นะคะมันต้องการการบริการ infrequently ไม่บ่อย ก็คือมันเสียไม่บ่อยนั่นเอง จะเห็นได้ว่าข้อความข้างหน้ากับข้างหลังเนี่ยนะคะ เนื้อความของมันเนี่ยนะคะขัดแย้งกันเอง อันแรกบอกว่าแพง อันที่สองบอกว่าแต่ซ่อมไม่บ่อย เพราะฉะนั้นเราควรจะใช้คำเชื่อมที่ทำให้ใจความที่ขัดแย้งของสองใจความนี้นะคะ มาเชื่อมกันและทำให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์ เราหาคำเชื่อมที่ไว้เชื่อมประโยคขัดแย้งค่ะคำที่สามารถจะมาเชื่อมได้ก็คือคำว่า even though ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งเราจึงตอบข้อ C ค่ะ even though แปลว่าแม้ว่า หรือน้องสามารถใช้คำว่า although นะคะแปลว่าแม้ว่า หรือน้องๆสามารถที่จะใช้คำว่า even though ถ้าข้อความนั้นเป็นทางการนะคะหรือน้องๆสามารถใช้คำว่า even if ก็ได้นะคะสามคำนี้แปลว่าแม้ว่าค่ะนะคะสามคำนี้แปลว่าแม้ว่า although though even though even if นะคะเพราะฉะนั้นในข้อที่หนึ่งจึงได้ใจความที่เรียบร้อยแล้วค่ะว่า แม้ว่าจะราคา